ถ่ายกล้องในโลก <laughs> สบายดีทักทายสบายดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้อั่นมาไถนาเนาะ ดำเนินการไถนาต่อเพราะว่าไถมื้อนั้นบ่แล้วแล้วก็ปะไว้มื้อหนึ่งบ่ได้ไถต่อ ยังบ่แล้วอยู่เนาะไถนาใหญ่ มื้อนี้ฮุบคอบฮุบครัวมานำ ไก่ก็บ่ได้กินคนก็บ่ได้กิน เมนูอาหารเที่ยงทุกคน
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทุกคน
เมนูอาหารเที่ยง
ต้มไก่
ต้มไก่บ่แม่นไก่ผูพี่น้อง
ไก่ยังไง
ไก่อยู่ในตู้เย็น <laughs> นี่แต่หมดเถียงกันแบบมันยามฝนแล้วมันขึ้นมาอยู่เถียงหมด
<laughs>
แน่งัวเฮาน่ะมาเลย
ก็สูบน้ำให้มันกินตั้งแต่เทื่อ
เออ พอมันจังมาดอก
จนเมื่อยนะ
จะได้สูบมันกินตลอดแล้วขนาดนี้น้ำอยู่น้องก็บ่ยอมกิน <laughs> งัวอนามัย
ชอบบ่น้ำตัวสูบไว้แต่บ่กิน
เออ กินตัวใหม่อีกตัวสูบใหม่แล้วก็กินข้าวตอนมันไหลลงมาเลย
กินตัวใหม่ เออ
นั่นแหละมันเป็นงัวขี้ดื้อ
งัวไฮเทคขนาด
งัวไฮโซที่ นี่พี่น้อง นอกจากต้มไก่ก็ยังมีหนึ่งพัก เป็นยอดบักอื้อเนาะ
เจ้าน่ะบ่ได้กินดอกต้มไก่แต่อย่าวาง
ยอด เป็นไง
เพราะว่า เจ้าอยากมีแม่น้อย
คือว่านั่น ว่า
<laughs> ไถนาเมื่อยมาเมื่อยบ่ได้กินต้มไก่
<laughs> งง <laughs> ตามหมกบ่ทัน แม่พี่น้องงัวเฮากับมันก็วนเวียนอยู่น้ำเทียงนั่นแหละนอนเฮ็ดอุลุเอเล่อยู่ ขี้ข้านไปหาขี้ข้านเฮาไปกินหญ้าเนาะงัวกะ <laughs> แนวลงไปทางพุ่นอีแม่กับกิ่งแก้วนะสีเดียวกัน งัวเจ้าคือขี้ข้านแท้ <laughs> งัวก็นอนอุลุอิเล่อยู่บ่ไปกินหญ้าซะ มันอากาศร้อนแรงพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งสังเกตงัวมันก็ยังอยู่ในร่มเพราะว่ามันร้อนแรง ร้อนจนงัวมันบ่อยากออกไปตากแดดกินหญ้า แดดโอ้ยร้อนขนาด เบิ่งเทิงฟ้า <laughs> เทิงฟ้าเมฆฮอดบ่ย้อนนะพี่น้องมีแต่ก้อนเมฆสูงๆ บรรยากาศ คือมันสิแล้งอีก
แน่ลุกไปแล้ว
<laughs> กิ่งแก้วหาวใส่งัว
มันแล้วก็เจ้ามันเตะกระจอกกระจอกกระใจ
<laughs> งัวก็ย้าน ข้าวก็บ่หลายพี่น้องมื้อนี้นะเพราะว่าอีแม่เรานึ่งบ่หลายเออเอาลงมาบ่หลายแล้วก็ บวกกับแคนดี้อีแม่ว่าเอาอันข้าวไปจุ่มใส่น้ำไว้แน่นี่อยากให้จุ่มแบบนี้นะทุกคนแบบว่าเพื่อบ่ให้มดขึ้น เพิ่นบ่จักทีบจักแดนยังปุ่มลงเบิดปุ่มลงอัน ปุ่มลงคุใหญ่บ่ ปุ่มลงเบิดติบข้าวเลยทุกคนแล้วมันเปื่อยเบิดบัดนี้ข้าว
คุณต้องใส่ไง
<laughs> สิว่าฮู้เท่าบ่ถึงการก็บ่แม่น <laughs> ปุ่มลงคุตัวนี้ ปุ่มติบข้าวลงมันสิยังบ่เนาะข้าวมันก็เปื่อยเบิดแหละ มันจานเบิดบ้านเฮาเอิ้น เมนูต้มไก่พี่น้อง เป็ดกับไก่จะว่าอิหยังแซ่บกว่ากัน
เป็ด
เป็นหยังคือแซ่บกว่า
มันสิมันกว่าไก่
คือบ่เอาน้ำมันพืชถอกใส่น้ำต้มไก่
บ่ได้หมายความว่ามันแบบนั้น
มันจั่งแซ่บส่ำเป็ด
มันแบบ เนื้อสัตว์หั้นนะ
อืม
แบบมันเป็ดมันไก่ เดะ
แซ่บบ่
แม่น
กินบ่ต้มเป็ด
กิน
ใส่หมดแดงทุกคนใส่บ่หลายปานใดดอกย้านมดแดงในป่ามันดับ มดแดงยังคือมีตัวสีดำ
มันเป็นอันหมดเลยเดะ
อืม
เป็นมดดำ
มดแดงเป็นหมดแล้ว
<laughs>
ฮะ จักแม่น่ากระป๋อมเลยว่าว่าเราว่าว่ามดแดงนะมันมันเป็นหมด
มันเป็นมดดำเว้าบ่ทันสุด
มดแดงก็เป็นหมดอยู่ซั่นแหล้ว
เอาน้ำเอาน้ำ
มันสิเป็นมันสิเป็นงูจักเทื่อ
มดแดงมันก็เป็นมดดำเว้าบ่ทันสุดเจ้าอย่าเผาตัดสินแหม
เอาใส่เอาใส่เอาใส่ อิหยังกระป๋อมอยากกินนม
อืมกินได้แล้ว เห็นทุกน้ำไม่โดดแท้
กินแก้ว แต่ว่าอีแม่ต้มไก่แล้วยังกินลูก ไก่ของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ผดอ้อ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  บวกกับ บวกกับการหิวข้าวเที่ยง ใครเบิ่งซื่อๆยังน้ำลายแตกพี่น้อง แต่ว่าเฮายังกินบ่ได้เพราะว่า ข้าวเฮาบ่พอกินเดี๋ยวเฮาสิมาเอาข้าวอยู่บ้าน
ใช้ทองยางน้ำตาล
อืมใช้ถุงยางและห้องใส่หม้อน้ำจ้ะ
มา
เฮาก็สิแบ่งเมื่อให้เอื้อยกับสาวแปนำเนาะเพราะว่า เฮาเอาไก่เขาลงมาเบิดเขาเลยบ่มีแนวกิน <laughs> ก็เลยสิแบ่งไก่มาให้เขา พอแล้ว เนาะเฮาสิบ่ให้หลายปานใดทุกคนเพราะว่าย้านอัน เอื้อยกับสาวแปอ้วนก็เลยบ่ให้หลาย
เอาอีก ตับ
ตับบ่เอาก็อย่าเด็กน้อยผู้ใหญ่บ่ต้องกินเอาไว้เด็กน้อยกิน
<laughs> มีแบบว่า
<laughs> จะมัดแล้วจะใส่ถ้วยแล้วก็สิใส่หม้อมาเลยจะบ่แตก นี่ทุกคนก่อนสิมื้อเฮือนสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ บังสูบเนาะเพราะว่า รถเฮานี่เปลี่ยนใส่เปลี่ยนตีนมาใหม่แล้วแต่ว่ามันยังหัวคือเก่า สูบไว้แล้วประมาณ ประมาณสิบห้านาทีก็เบิด <laughs> เบิดลม ก็เลยถือบังสูบไปนำ นี่ทุกคนบ่แม่นรถขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมดอกแต่ว่า ตีนมันบ่มีลม <laughs> ยังบ่ทันได้มีเวลาไปเปลี่ยนทุกคนเดี๋ยว ไถนาแล้วตอนแลงจั่งสิเอาไปเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าคันสิใช้แบบนี้นะลำบากแน่นอนทุกคนไปไสก็ต้องถือบังสูบจั่งซี้นะ ตีนใหม่ใส่ใหม่ <laughs> ให้บ่แอกเปลี่ยนให้เมื่อคืนนี่สงสัยสิ สงสัยสิเอาเหล็กงัดใส่มานำก็เลย หัว ต้มไก่เอามาให้เอื้อยกับซาแป
มาคอยเชียว
คอเขาคอเขาบุกเขาเบื่อนะ
เขามาขอข่าวเลยนี่ อาหารใช่ปะ
บ่ให้ บ่มีข้าวกิน แคนดี้เอาไปจุ่มน้ำ เอออีแม่บอกว่าจุ่มน้ำเนี่ยเอาไปจุ่มน้ำในยันหมดขึ้นมันจุ่มบ่ติบจุ่มลงคุ
ไปทะลอยไป มาสิเรากินก่อนนี่กิน
เด้ต้มไก่นี่
ไม่ใช่
นี่
สบายดีทุกคน
ต้มไก่มาแลกเอาเขามันมันลายยกเขาในหันน่ะ
เบิ่งละให้จะไปสิเรากินเด้อ
<laughs> ปู่กับหลานนอนสิงกัน ยิงแก้ว ยิงแก้วรับแล้วทุกคน อากาศเย็นอยู่ตลาดนะเพราะว่าเที่ยงเขามัน มันมันบางกงใหม่มันบางกอไผ่นี่อีพ่อกับอีแม่ปลูกกอไผ่หลายแล้วก็มันบังอากาศดีนะหนึ่งเสียนะหนึ่งทุกคนก็ดีคือแบบมันบังลมมันจะบ่เฮ็ดให้หลังคาไป ขอเสียคือจังซี่แหละมันฮ้อน ฮ้อนอ้าวแฮง เห็นมาไหมกินข้าว มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกัน ต้มไก่เมนูต้มไก่ <laughs> ข้าวจานนะอันนี้
เอาให้มันนะ
<laughs> แคนดี้เฮ็ดเส้น
คือว่าแช่น้ำแช่เขาเขา
บ่ธรรมดาอยู่แคนดี้เฮ็ดเส้นแล้ว
เนาะ
อืม
นัวก็พังเยอะเขาหัวคนเยอะ
เขาหัวควันแล้วเขาว่าเฮ็ด เขาว่าเฮ็ดความผิดแล้วลี้เอ่อหนีขึ้นมาลี้อยู่บ้านเขา อื้อหือบ่วงกันเดียว กันหนึ่งนี่ค่ะ
อ๋อ
บ่มี
ตัวจะว่ากันหนึ่งนะ
มีกันเดียวนั่นแหละ
ตัวก็เก็บในตารางนะ อืม
ข้อยเลยเฮ็ดตกข้อยเก็บมาแต่คุอยู่อันกอก
เขาเหมียงว่าสามีเขาเหมียงว่าเนาะ
มาเนาะ
มาละ
นี่สิ
มันเขาเหมียงเลย
เขาเมียงอะไรหรอ
อืมบ่เอากินข้าวเหนียว
มีแต่จ้องแหละ
เอามาจอดลงแล้ว
น้ำทอดดูกิน
คือแขนจะใส่เข้าทำ คือเขาจานนำ
พี่จานน้ำ
อืม
มันสิอั่นมันสิแรงบ่จักเนาะ
ไม่ใช่ นี่คือมันกี่แล้ว
มันคือซื่อๆอยู่
อืม
ถั่วบ่เป็นหมากนะ
อืม
ทั่วจะใช่อยู่บ้านเนาะ
นี่หมังหนึ่งก็เขาเก็บใส่ นี่เนาะ อืมเอาผ่าน
ทั่วในห้องอย่างเหี้ยหมด บ่ให้กิน มันก็บกอะมันเป็นงอกได้หลาย
อืม
ระหว่างชาวป่า
อืม
บ่อยากได้บ่มันก็บก
เอาบ่พอปลูกบ่
กำลังเป็นงอก <laughs> งอกเป็นกระสอบ
อืม
อืม
มันซุ่ม บกนี่มันกกไม้งามเด้เขามักไปปลูกกันหนาเรือนเขาเป็นพุ่มงามเนาะ
ผมมันนะ
อืม
เข้ามาปลูก
แต่ว่าบ่ให้มันสูง เป็นหยัง
ยำบกก็บ่ให้ปลูก
อืม
เห็นอยู่ไทยเขาซื้อกันนะกกกระบก แบบว่ากกกระบกกับกกดูแต่ว่ามันอยู่แคมป์ทุ่งนาเขาก็เอามาขุดเอาเป็นต้นใหญ่เลยเด้ไปปลูกใส่เอามาอั่นเฮ็ดให้มันรากออกก่อนแล้วก็เราก็ไปปลูกบัดนี้ปลูกนำเรือนก็งาม มันเป็นกกไม้งาม
เนี่ยมาเอาบ่เห็นน่ะมันก็บ่กลายมาซะเนาะมาซะเนาะ
เพื่อทุกคนกินข้าว
มาหันถ่าย
เขา
กับต้ม
ก็
ติด
ไก่
ได้แล้ว
เขาติดมือ
มันพี่น้องกินข้าวอยู่
ยังสิใหญ่อยู่เขา
กินข้าวอยู่เถียงนา
เปลี่ยนกันบ่มื้อใดเขาเอื้อยลงมาก็จุมเราเป็นผู้เผาเรือนมันจุมเราลงมาเขาเอื้อยเผาเรือนความจริงก็บ่ได้มีหยังดอกในเรือนน่ะเผากันเองเรือนกับคน <laughs> เผาอันนั้นเผาอันนี้บางเทื่อก็งัวเรือนบ่ได้เฮ็ดรั้วเออกิน กินข้าวแล้วกินบักนัดต่อทุกคนอืมหวานอีหลีเนาะ
แม่น
กินแล้วกินน้ำบ่แซ่บ
แม่นมันเป็นหยังเนาะ
เป็นหยังพี่น้องบักนัดกินแล้วคือกินน้ำบ่แซ่บอื้อหือแซ่บอยู่แกมันจะมัก
บางร้านนี่น้ำลาย
ผัว ผัวกินเนื้อเมียกินแกน
น้ำลายเนาะ
อืมลูกไผ่กินอิ่มแล้วจั่งเอาลงให้ย่าก็ได้น้ำมันหลายเนาะแต่ว่ามันเริ่มสิเน่าแล้ว
มันจุกโพด
อืมแซ่บหน้าบุญหน้าเบี้ยวบ่ต้องสิแซ่บพี่น้องเบิ่งแต่ท่ากินหน้าบุ่มหน้าเบี้ยวเบิด
จักส้มจักหวาน
เบิ่งเอาทุกคนวิธีไกวลูกแม่น่ะอยู่เปตัวหนึ่งลูกน่ะอยู่เปตัวหนึ่งเอาเชือกดึงเอาบ่ได้เฮ็ดเชือกให้เจ้า
เฮ็ดเองอ้าย
สมอง
เออ
สมองล้วนๆสมองหรือขี้คร้านไปไกว
<laughs>
<laughs> หอบแรงพี่น้องว่าว่าแม่นอีพ่อขุดหนู คันแท้ขาด
แต่กระปูตัวนี้
มันมันรั่วพี่น้องบ่แม่นมันขาดดอก พี่
รู้
ลุอยู่ปิ ลง พี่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  สอดพี่ ป้านนี่ต้องได้ ขุดบ่นะนี่ต้องได้ขุดบ่
ยากมาก
<laughs> ปกติต้องได้ขุดหมุนไปเลยนี่ ถมใหม่ แต่ว่าบ่รู้ว่าอีพ่อเลามีวิธีแบบใด
พูดบ่บังหอน
อืม อืมก็มา
หมุนเบิดเนาะ จักมันไปแนวใด ดินคือว่าแน่นอยู่
แล้วก็ตะขาดนอนนอน
เออมันไปนำหักไม้
หามา
ว่านำหักไม้ใหญ่
บ่พุทธะก็ได้แต่ว่า
ฮะ
บ่พุทธะก็ได้บ่ มันไปทำหาใหม่สิค่ะ
<laughs> อุกอุกอ่างแต่แต่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ อันแท้นาขาด บ่แม่นขาดพี่น้องมันรั่วมันลุนี่เบิ่ง รูหนึ่งอยู่นี่ อีกรูหนึ่งอยู่นี่แต่มันไปแนวใดบัดนี้มุนมีสีแดกเบิด <laughs> ต้องได้ขุดรื้อใหม่เบิดคันซั้นก็ยามฝนมานี่บ่เหลือ ขาดอีก จักมันไปรั่วแนวใดเนาะ รั่วใดรั่วดี หัวฮอดสองป่องหัวบักใหญ่เลย
มันก็แม่น
โอ้ยทุกคน เมื่อยเบิด โอ้โอ้ยสิตื้นๆเลิกก็เลิกอีหลีรอ <laughs> เป็นสิชุดดำเสียม เฮ็ดนาปีแรกป้านเขาได้ <laughs> จะได้ป่องป่องตัวนั้นแฮงใหญ่พี่น้องพู มาอีกนี่สองป่องสองป่องใกล้ๆกันอันนี้ป่องหนึ่งอันนี้ป่องหนึ่ง ค่อนข้างว่าเมื่อยพุ่นแหละ พออยากเอารถแมคโครพุ่นแหละขุดเอา เลิกอีหลีว่าแม่นขุดหนูพุก ผ่านเท่านี้อีก
เคยสิจอดกันตัวนี้แบบ
ฮะ
นี่เคยสิจอดกัน
จอดกับหัวตัวนั้นนะ
บ่จอดนี่
เออแม่นอยู่แล้วมันบ่มีทางเข้าเด้
มาโอ้ โอ้
ออกทางพุ่นอีก
ผมนะ
<laughs> คันคันแม่นปลูกอีกก้อนหนึ่งนี่จะว่าบ่หัวไปซะเนาะ เขาไผ่หากมันมาหลายอยู่เลย หรือว่าหัวน้ำหักเขาไผ่นี่ปวกขวดเนาะเป็นหูปวก พอก่อนทุกคนมื้อนี้พักผ่อนก่อนบ่ไหว เมื่อย มื้ออื่นจังสิไถให้ตัวนั้นเนาะแล้วก็นี่ ให้ตัวนี้น่าน่าจะแล้วในตอนเช้ามื้อนี้ มื้อนี้พักผ่อนก่อนทุกคน เดี๋ยวไปตลาดก่อน <laughs> ซื้อน้ำกิน เมื่อยเลยทุกคนมื้อนี้ มันอากาศก็ร้อนแน่ คันบ่เผาป้านไว้ก็บัดฝนตกมาบ่มีน้ำก็บ่ได้ดำคือเก่าอีกอย่างก็อย่ามันขาดทุกคนถ้ามันรั่วแล้วน้ำลอดพื้นมันอาจสิขาด นี่คือจังนาพ่อใหญ่ เป็นหลุมใหญ่ อันนี้มันคือเป็นขุมใหญ่เนาะ ทั้งที่ว่าน้ำมันก็เที่ยวได้เลยอยู่ เป็นขุมใหญ่ๆนะนี่เลิกอีหลี แต่ว่าแถวนั้นก็หญ้าหญ้าอบเบิดแล้วก็ไคแน่เนาะเพราะว่า คันมันเป็นหญ้าจังซี่นะมันก็บ่เซาะไปปานใด ตะกี้ก็เป็นไร่นาเบิดแหละพี่น้องแถวนี้ก็แต่ว่าบัดทีนี้ ฝนตกแล้วมันเจือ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 นไปเรื่อยๆเจือนแต่พี่ เริ่มต้นเจือนแต่พี่ เจือนไปเรื่อยๆจนฮอดพุ ฮอดคันแท้ มาได้จังไดวะ สงสัยสิเป็นเป็นปลาสงสัยสิเป็นปลาแม่ไข่ นี่ทุกคนบ่แม่นตัวเดียวเด้อ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ อันนี้ตัวหนึงเนาะแล้วก็อยู่นี่ตัวหนึงนี่ทุกคน แต่ปลาเข็ง ช่วงนี้ เป็นช่วงปลาบืน นะ <laughs> บ่อยากให้จับง่ายๆ อืม บ่ฮู้จับได้หรือบ่เด้อ บ่อยากให้จับซ้ำ อืมได้แล้วทุกคน มีหลายตัวอยู่เนาะ นี่ทุกคน แต่ปลาเค็งไม่ไข่เนาะได้สองตัวแล้ว อ่ะนี่แหละทุกคนเดี๋ยวเฮาสิบ่เอาดอกมีแต่เฮาสิให้มันแพร่พันธุ์ต่อเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็น ตัวแม่ไข่ตัวแม่พันธุ์มันแหละเดี๋ยวดึกลงน้องลุ่มเพราะว่าน้องนี่มันเบิดน้ำแล้ว <laughs> เด็กลงน้องนะบ่ตายดอกทุกคนแกงไปก็ ก็คือน้องนี่นะตกช่วง ยามหน้ามาก็เฮามาตกปลากับข้าวเอื้อยเนาะแต่ละปีคือยกตัวอย่างปีแล้วนี่ก็ปลาเค็งหลายหลายทุกคน ก็ขึ้นจังซี่แหละมันมีแม่พันธุ์มาเนาะมันก็เลยหลาย แต่ว่าปีนี้น้ำมาซ่านี่จักหน่อยบ่ฮู้ว่ามันสิใหญ่หรือบ่ เดี๋ยวเฮาเฮาไถนาต่อทุกคน ไถนาให้นี่โอ้สุดยอดความใหญ่พี่น้องปุ๊ <laughs> อาจสิเป็นไร่นาที่ว่าใหญ่ที่สุดในบ้านเฮาก็ได้ ใหญ่ขนาด ถ่ายเบิดมือก็ยังแบบว่า หากะ หากะรู้สึกว่ามัน มันสิเครื่องนี่แหละทุกคนนี่ รู้สึกแบบ <laughs> ได้จังได นี่ทุกคนตอนเมื่ออีแม่เราเนาะกินให้ <laughs> มักนัดหมึกแตงแล้วก็กุ้งกุ้งเหลือแต่แต่วันเกิดเอื้อยไปเลยกับกระบองกระบองก็เอาน้ำอีแม่ <laughs> เดี๋ยวตุ๊กตาเมื่อนำ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับแบบนี้ทุกคน
เมื่อกันเด้อยา
เออ